เล่นยายปู่วันที่สิบทุกคน
ฉันปองวรัตน์คำสุขดีนะคะ เป็นสำนักงานตัวแทนอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้ก็ได้มาพบกับ ผู้ที่ใช้น้ำมันงานาย่าเซซามีนค่ะ ก่อนที่จะพบกับท่านคือตอนแรกเข้าไป ส่ง แนะนำสินค้าของคุณแม่หนุ่มฤดีวงภูธรที่ทุ่งนาค่ะ แล้วมีลูกชายของของคุณพี่เขาสนใจก็เลยเดินมาคุยด้วยสนใจน้ำมันงาเขาอยากให้แม่เขาซื้อให้กินเขาก็เลยบอกว่าไปหาแม่เขาที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ก็เลยได้มาพบกับคุณพี่เขา ก็ลองมาพบกับพี่เขาเลยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปานีประสิทธิ์นอกบ้านบอศิลาตำบลมันจันทร์อำเภอปะลุงจังหวัดอุดรค่ะ แม่กินยาตัวนี้แต่ก่อน
สุขภาพเป็นยังไงคะคุณพี่ ก่อนสิกินน้ำมันงาหน้ายาเซซามีนเท่า
เอา ก็ไปยากมายากลุกยากค่ะ แต่พัดกินมากก็ไปง่ายมากง่าย
กินแล้วรู้ผู้ใดที่มาแนะนำของให้ให้พี่กินน่ะ
น้ำหวานค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำหวานค่ะพรรัศมีภูคองตาค่ะ อ่า ก่อนจะได้มารู้จักอ่าสารอาหารนายาเมซามีนน่ะ คือลูกชายเพิ่นน่ะจ้ะได้มาแนะนำว่าเจ็บแขนหรือว่าอีหยังแหละเออในเคสที่ว่าแม่หนูกำลังผ่าตัดลำไส้พอดี หนูก็เลยว่าเอออยากจะซื้อให้แม่ลองกินเบิ่งสิเป็นจั่งใดปรากฏว่าแม่ซื้อกินแล้วรู้สึกดีและแกแข็งแรงขึ้น จากที่ผ่าลำไส้ อ่ารักษาแม่กินยาตัวนี้ไปบ่ถึงสิบห้ามื้อแม่สามารถย่างคล่องแคล่วเฮ็ดงานได้แต่หนูก็บอกพยายามว่าเอออย่าย่างอย่านั่นแต่ว่าแกกินตัวนี้แกบอกว่าดีแข็งแรง ตอนนี้อ่าได้ประมาณสองเดือนกว่าแกขับรถมอเตอร์ไซค์เอง ไปมาหาลูกได้สบายได้จ้ะและอีกอย่างตัวหนูเองก็กินกับเพิ่นเพราะว่าเวลาเฮาย่างเฮาอีหยังเฮาจะมักปวดขาเสียกินแล้วก็ดีขึ้นจ้ะเดินไปไสคล่องแคล่ว บ่อืดอาดคือแต่ก่อนแต่ก่อนสิลุกซ่าปวดแข้งปวดขาแต่ทุกมื้อนี้รู้สึกดี เพราะสารอาหารนายาเซซามีนตัวนี้แหละจ้ะดีคักอีหลียอมรับเลย
ค่ะสารอาหารตัวนี้นะคะ แล้วคุณพี่ทานวันหนึ่งกี่เม็ดคะ
โอ้แต่กี้เพิ่นก็บอกให้กินสองเม็ดก่อนหลังอาหารบัดนี้มันบ่สองแล้วให้กินไปมันก็ดีแฮ่งแซ่บแฮ่งกินแฮ่งมีแห้งแบบบอกบ่ถูกเลยค่ะ
โอ้ย
แฮ่งแซ่บกินแต่มื้อเช้าก็ตื่นขึ้นนอนก็ สดชื่นบ่เพลียบ่เพลียค่ะ ไปง่ายมาง่ายคล่องแคล่วค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากเลยสารอาหารน้ำมันงานาย่าเซซามีนของเรานะคะ
ค่ะ
ท่านใดที่สุขภาพไม่ดีสนใจปรึกษาเราได้นะคะสำนักงานตัวแทนอำเภอบ้านดุงนะคะสำนักงานตัวแทนอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า เก้า หรือ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก สาม หนึ่ง ค่ะ คุณวิรัช มณีโชติค่ะ ปองวรัตน์คำสุขดีค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่ปราณีประสิทธิ์นอกมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ใส่ทีละสองเม็ดตัดบีบใส่ปากหลานพร้อมเลย เปียกก็แมกงากระเจน
เนี่ยค่ะ น้องก็ทานได้
ไอตัวเล็กคนนี้ก็กินค่ะ น้องจ้าสวยก่อนค่ะ จ้าสวยด้วยลูก
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวย